นี่เตรียมมาเว้าเรื่องของแทรกเตอร์ หลายเรื่องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเรื่องของโตแทรกเตอร์รุ่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดโตไปเมื่อต้นเดือน นะครับ ว่ามันมีจุดเด่นเรื่องไหนแน่เนาะนะครับ เดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังแล้วก็ ในเรื่องของการรับประกันเออในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับโอเคนะครับ ผมธนดลวรรณพัฒน์เนาะอ่ะเบิ่งรูปโฉมก่อนแล้วกันนะ เบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้มือกล้องเฮา ถ่าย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 วิวด้านพี่แล้วกัน อ่าจะได้แสงชัดเจนอ่าเดินไปรอบตัวรถเลย เนาะเห็นความ นะเห็นความสวยงามนะครับ รูปโฉมโฉบเฉี่ยว เนาะดูทันสมัยมี เพิ่มความสวยงามเรื่องของสติกเกอร์นะครับ เมื่อนี้จะคุยกันหมดทุกอย่างนะครับ เรื่องความสะดวกเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ เรื่องความหลากหลายทางการใส่งานนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะ อ่ะมาด้านหน้าตัวรถก่อนแล้วกันครับ อ่ะมาก่อนมาก่อน ด้านหน้าตัวรถก่อน นะครับอ่ะเดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับสำหรับรุ่นแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับมี ขนาดอยู่ที่ห้าสิบแรงม้านะครับเป็นรุ่น L ห้าศูนย์ หนึ่งแปด SP นะครับเข้ามาเบิ่งเรื่องของความจุดเด่นของมันตั้งแต่ด้านหน้านะครับเมื่อกี้นี่ก็พาเบิ่งรูปโฉมโดยรวมไปแล้วนะครับก็คือเฮ็ดรุ่นนี้เฮ็ดออกมาค่อนข้างจะหนึ่งมีความสวยงามสองมีความทนทานนะครับแล้วก็ กรณีการ ป้องกันบ่ให้เกิดความเสียหายต่อตัวรถเองก็มีมีกระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นดั้งเดิมเฮ็ดมาตั้งแต่พร้อมตอน L ห้าสิบ เปิดตัวใหม่ นะครับตัวนี้ก็เฮ็ดมาว่านอกจากว่า ได้ความแข็งแรงแล้วนะครับก็ยังได้ความสวยงามมานำนะครับเนาะทั้งสวยทั้งทน นี่แหละสวยถึกทนนี่แหละนะของแท้เลย นะครับอ้าวส่วนมาเบิ่งทางนี้ส่วนใหญ่จะพามาเบิ่งทางนี้แล้วกันเพราะว่าแสงมันให้เอื้ออำนวยมาเบิ่งว่าการปรับปรุง อ่า เปิดจังหน่อย ชึบนะครับเปิดง่ายนะครับ front guard เปิดง่าย อ่าเรื่องของการไปเขียนคิ้วเขียนตามาใหม่นะครับที่เป็นรุ่น SP เนี่ยเนาะปัดแก้มมาใหม่พร้อม เนาะเขาก็มีการเพิ่มมุมมุมของตาไฟเข้ามา อ่าเป็นชุบโครเมียมนะครับก็จะเฮ็ดให้ ตานี่รู้สึกว่ามีความโฉบเฉี่ยวมีความสวยงามขึ้นนะครับมีความทันสมัยขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของข้างๆด้านไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับเขาก็เพิ่มเติมตัว ชุบโครเมียมขึ้นมานะครับก็จะ เวลาออกไปกลางแดดกลางหยังก็จะมีความสะท้อนแสงแล้วก็สวยงาม ก็คือแต่งในเรื่องของฝากระโปรงมาแล้วก็ส่วนนี้นะครับมันก็จะเห็นบ่ค่อยชัดเพราะว่า front guard จะบังก็คือตัวนี้เขาก็จะจะดัดลายมาใหม่นะครับจะเห็นเป็นลายเป็นลักษณะคล้ายๆครับ ถ้าเปรียบเทียบในหนังก็คล้ายๆ Transformer นะเหมือนกับอ่าออปติมัสพวกนะประมาณนั้นนะ เออประมาณนั้นนะครับตัวนี้ติดตั้งอุปกรณ์คือใบมีดคานรางนะครับเป็นใบมีดคานราง ชื่อรุ่นชื่อว่าเอฟ ดี หนึ่งแปดหก เอฟ นะครับ อืม เนาะตัวนี้ทนทานครับใบมีดความกว้างประมาณแปดสิบเส้นแปดสิบห้าเส้นนะ เนาะ แรงบืนชุดหลากดีเนาะนะครับ ก็มาเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ยัง ยังคงเครื่องยนต์เป็นเป็นเครื่อง direct injection นะครับตัวนี้สี่สูบ เนาะเครื่องยนต์สี่สูบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ก็แรงชุดลากดีนะครับตัวนี้ขนาดอยู่ที่ห้าสิบแรงม้า เนาะกับประมาณกับ สองพัน กว่าซีซีนะครับ แรงชุดลากบืนดีเนาะเดี๋ยวส่วนเรื่องของเครื่องยนต์น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะมาใส่รุ่นนี้ขึ้นมาเป็นใส่ อี ยี่สิบ ได้ก็จะมีสติกเกอร์ มีสติกเกอร์เบิ่งบอก ถ้าติดตัวนี้คือรองรับแล้วนะครับรองรับแล้วรองรับการใส่น้ำมัน บี ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังที่นึงเนาะเกี่ยวกับ บี ยี่สิบ จากเครื่องยนต์นะครับ จากเครื่องยนต์เท่ากับมาเบิ่งในเรื่องของเกียร์นะครับมาเบิ่งในเรื่องของเกียร์ก็คือเดินหน้าถอยหลังนะครับเป็นเกียร์ single shuttle เนาะเกียร์หลักมีสี่เกียร์แล้วก็ร่วมแล้วก็ร่วมเกียร์เต่ากระต่าย ร่วมเกียร์ทั้งหมดเป็น แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง นะครับก็ประมาณนี้ยังคงความคล่องตัว เนาะมาเบื้องด้านหลังด้านหลังนะครับเบื้องด้านหลังเบื้องพวก ความแข็งแรง ดูความแข็งแรงนะครับพวกแขนยกเนาะแขนยกตัวนี้ก็ดีไซน์พัฒนา ขึ้นมาใหม่จากตัวดั้งเดิมคือตัว แอล ซี เจ็ด ที่นี่ก็พัฒนาขึ้นมาให้เป็นก้ามปูนะครับเป็นแขนยกแบบก้ามปูนะครับมีสลักตัวนี้ก็จะความคงทนนะครับเรื่องปัญหาเรื่องแขนยกสึกหรอเร็วหรือหักนะครับก็จะหมดไปนะครับเพราะว่าตัวนี้ปรับปรุงมาใหม่นะครับเผ้าแขนยกก็จะเป็นเผ้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับแล้วก็เกลียวนะครับเกลียวปรับตั้งนั่นนี่เรียกว่าการปรับตั้งด้านขวาเนี่ยนะครับเกลียวขนาดใหญ่ขึ้นบ่ต้องมีน็อตล็อกนะครับมีตัวนี้ล็อกสบายนะครับง่ายแค่คมลงกับนี่ก็ล็อกได้เลย นะง่ายง่ายเกลียวของแขนกลางนะครับเนี่ย เบื้องเกลียวตรงนี้นะครับจะใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของเกลียวหลุดหรือ การรองรับการรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่มีน้ำหนักสูงอย่างเช่นเครื่องปลูกมันสำปะหลังเครื่องปลูกอ้อยนะครับอย่างพวกนี้ก็จะ ซอยยืดอายุการใช้งานได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือโซ่คาง นะครับเบื้องโซ่คาง นะครับโซ่คางก็จะเฮ็ดเกลียวมากค่อนข้างจะใหญ่และลึกนะครับเกลียวใหญ่และลึกแล้วก็ มีน็อตล็อกขนาดใหญ่นํนะครับตัวนี้ก็จะ เวลาเราใส่งานลุยหน้าน้ำหรือว่าลุยตมก็มันจะชอบติดนะครับเกลียวมันจะชอบติดตัวนี้ก็จะลดปัญหาตรงนั้นไปเพราะว่าเราชุบกันสนิมมานํ นะครับพวกเรื่องของสนิมก็จะบ่ค่อยอันนี้ นะครับพวกรูสลักอย่างพวกนี้เขาก็ปรับให้ใหญ่ขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงในส่วนของแขนยกไฮดรอลิกเนี่ย นะครับการันตีได้เลยเนาะ การันตีได้เลย ที่นี่นะที่นี่ที่นี่อ่ะขออนุญาตขึ้นรถแล้วกันครับอ่ามีมือจับขึ้นนะรุ่นนี้ นะปกติก็มีมือจับขึ้นขึ้นคือเขาขึ้นรถนี่เขาขึ้นข้าง ขึ้นข้างซ้ายรถเสมอนะครับ ขึ้นข้างซ้ายรถเสมอ <coughs> ความสะดวกสบายเนาะเบื้องไล่มาจากตัวแผงหน้าปัดนะครับเอากล้องขึ้นมาใกล้ <coughs> เนาะ เขาเบิ่งสังเกตเบื้องหน้าปัดก็คือการสัญญาณ สัญญาณเตือนทุกอย่างนะครับเขาจะเอาของมาไว้สู่หน้าปัดทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกิดความสะดวกหรือว่าการแจ้งเตือนทุกอย่างเกี่ยวกับรถบ่ว่าจะเป็น สัญญาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสัญญาณเกียร์ความร้อนหรือว่าสัญญาณรอบเครื่อง นะครับแล้วก็รอบ เรื่องของมิเตอร์วัดชั่วโมงรถนะครับ นี่ก็จะเป็นสีเขียวๆก็จะเป็นไฟพาหมากหรือไฟฉุกเฉิน นะครับถ้าปิดมันก็จะเป็นสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ก็เป็นเลี้ยวขวาเนาะ ในส่วนของรูปแบตเตอรี่เป็นสัญญาณไฟชาร์จนะครับก็คือจะเบิ่งอ่าค่อนข้างชัดเจนเฮ็ดมาใหญ่ นะครับสัญญาณเตือนทุกอย่างคือเฮ็ดมาค่อนข้างจะจะใหญ่แล้วก็ อ่าตัวรูป ตัวรูปที่มีหยดน้ำนะครับนะครับตัวรูปมีหยดน้ำนะก็จะเป็นอ่าแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ถ้าแรงดันน้ำมันเครื่องบ่ถึงหรือว่าปั๊มน้ำมันเครื่องสึกหรอมันก็จะจะทำการเตือนเฮาเฮาก็จะเห็นได้ง่าย ในตำแหน่งนี้นะครับ เนาะ ก็มิเตอร์มิเตอร์เลขชั่วโมงการทำงานนะครับตัวนี้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับเป็นดิจิตอลแล้วค่อนข้างจะ อ่าเบิ่งความสะดวกก่อนนะครับเบิ่งความสะดวกเบิ่ง control นะครับเบิ่งคันโยกตัวนี้เป็นคันโยกของเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็ตามเอกลักษณ์นะครับตามคุณสมบัติที่เฮา คือจะบอกว่าเป็นจุดเด่นที่ภาคภูมิใจนะครับของคูโบต้าคือการเดินหน้าถอยหลังได้โดยบ่ต้องหยุดรถ เพราะว่าเขาใส่ระบบเกียร์เป็น synchro shuttle นะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่เขาได้จากการ เข้าเกียร์ง่ายเดินหน้าง่ายถอยหลังง่ายประโยชน์ที่เขาได้รับก็คือเรื่องของความรวดเร็วในการเก็บหัวงานนะครับการใส่งานไปนะครับใส่งานไปปุ๊บเขาสูดหัวงานเขาจะกลับหัวงานเขาก็เข้าเกียร์ถอยได้อย่าง ได้อย่างง่ายนะครับได้อย่างง่ายและรวดเร็วนะครับหรืองานใดที่ต้อง มีการเก็บงานเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังบ่อยๆครั้งเนี่ย นะครับเขาเขาเขาจะรู้สึกว่าชอบเกียร์ชอบเกียร์แบบนี้มาก นะครับ เนาะถ้าก็เกียร์หลักเอามาไว้ตรงนี้นะครับสัญญาณแต่นะครับ เนี่ยสัญญาณแต่ก็มาอยู่ใกล้ๆมือที่ใส่งานนะครับเปิดไฟ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดไฟ ไฟต่ำไฟสูงนะครับก็อยู่ตรงนี้เนาะ ขั้นเกียร์นะครับอันนี้ขั้นเกียร์เตากระต่ายนี่ขั้นเกียร์ขับเคลื่อนล้อหน้า นะครับหรือว่าเขาจะตัดการขับเคลื่อนล้อหน้าก็ได้ นะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นใบมีดนั่นดินนาตัวนี้ก็จะเป็นขั้นโยกของผานหลังนะครับ เนาะทุกอย่างคือเอามาไว้ใน คันโยกทุกอย่างมาไว้ในในรัศมีที่สามารถเอื้อมถึง เนี่ยมันเลยเกิดความสะดวกสบายและความ ความเหมาะสมต่อการใช้งานของเกษตรกร เนาะ นะครับเบรกเบรกเขาก็สามารถเบรกแยกแยกล้อซ้ายล้อขวาได้นะครับ ถามมาเขาแล่นนำท้องถนนมันจะ มีอันตรายบ่อันตรายครับถ้าเขาแยกเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเดินทางเขาควรล็อกเบรก นะครับเดินทางควรล็อกเบรกไว้ให้เบรกทั้งสองข้างทำงานพร้อมกัน เนาะถ้าเขาปลดมันก็จะทำงานคนละอย่างนะครับแต่ทำงานเบรกขวากับขวาเบรกซ้ายกับซ้าย เนาะนะครับกรณีเขาจอดที่คอยเขาก็ล็อกเบรก นะครับเหยียบปุ๊บลงล็อก นะครับล็อกอยู่การรถไหล นะครับ <coughs> เรื่องเบรกนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมเรื่องเบรกยังน้อยคือเบรกซ้ายเบรกขวาเขาเอาไว้ใส่ในกรณีว่า กรณีใดที่เขาจะสามารถปลดเบรกแล้วก็ใส่ได้อย่างปลอดภัยหรือว่าเขาไว้ใส่งานในลักษณะใดนอก็คือกรณีเขาเขาเข้าที่แคบแล้วเขาเลี้ยวสุดแล้ว รัศมีการเลี้ยวมันมันยังไปชนกับสิ่งของหรือชนกับสิ่งกีดขวางอยู่เขาก็ทำการแยกเบรกแล้วก็วงในของของการเลี้ยวนะครับมันจะเฮ็ดให้ดึงให้รัศมีการเลี้ยวมันแคบลงเพราะมันแคบมันก็เฮ็ดให้เฮาไปในที่ซอกแซกหรือในที่คับแคบได้ง่ายขึ้น นะครับ เนาะตัวนี้ในความสะดวกสบายนะครับ ความสะดวกสบายอ้าวอีกตัวหนึ่งครับ กรณีอยากจะต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับ L Special นะครับ แอล สี่สิบ แอล สามสิบสอง นะครับ แอล ห้าสิบ นะครับก็ออกแบบกล่องเครื่องมือใหม่มานะครับ ออกแบบกล่องเครื่องมือใหม่มาเนาะสวยปะนะครับสวยไหมสวยไหม สวยปะทุกคน นะ ถ้าสวยกับรถทั้งท่านนี่ซื้อแต่กล่องเครื่องมือไปเลยเนาะครับ อ่าเบื้องกล่องเครื่องมือนะตัวนี้เป็นที่ภาคภูมิใจของนางอยากจะนำเสนอ สายชาร์จมันต้องมีสายชาร์จสำหรับเสียบใส่รถนะ ก็คืออยู่ในกล่องเครื่องมือเขาจะเดินระบบไฟมานะครับอันนี้เขาสามารถเก็บมือถืออย่างสี่ก็ได้นะครับตัวนี้เขาก็เอาไปตั้งเขาก็เอาใส่แก้วที่มี อิหยังก็ได้แล้วแต่เขาจะเอาใส่ข้างในแล้วกันนะ โอเคเอาเปิดมาเบื้องด้านในครับบัด ปึ๊บนะค่อนข้างจะเฮ็ดมาดีนะครับกล่องเครื่องมือจะมีมี O-ring นำ เห็นมาเขาเบื้องด้านข้างจะมีซีลกันฝุ่นกัน เนาะ มีมีตัวกัน แล้วก็ตัวนี้เอาไปกล่องสำหรับว่าง มือถือจังซี่ก็ได้นะครับสำหรับว่างลงไป ปึ๊บแล้วก็ ตัวนี้เขาจะต่อไฟมาไว้ให้นะครับ จะเป็นปลั๊ก นะครับเป็นปลั๊กสำหรับต่อไฟสิบสองโวลต์มา กรณีเขาเฮ็ดงานกลางคืนเขาอยากจะ ติดสปอตไลท์หรือว่าไฟสนามเขาเขาก็มาเสียบอย่างนี้ก็ได้หรือว่า แบตเตอรี่เขาหมดนะครับเขาจะมาชาร์จตรงนี้ก็ได้ นะครับ กลับมาชาร์จพอพอชาร์จแล้วเฮาก็มีสายมีหยังมาตัวนี้เฮาก็วางลงปั๊บมันก็จะล็อกกระชับอยู่จังซี่เฮาก็สามารถปิดได้เลย นะครับพวกฝุ่นบ่เข้านะครับตัวนี้ฝุ่นหรือว่าความชื้นจากการใช้งานปกตินี่บ่เข้า เพราะว่าเขามีซีลมีหยังกันเรียบร้อย แล้วก็อยู่ในกล่องเครื่องมือมันจะมีตัวล็อกประแจเลื่อน นะครับเห็นบ่จะเป็นแผ่นเหล็กน่ะ เออตัวเนี้ยเขาจะวางประแจเลื่อนชึบลงไปได้มันจะบ่พลิกบ่หยังแล้วก็วางเครื่องมือ ที่จำเป็นไว้ ไว้ได้นะครับ ทีนี้กล่องเครื่องมือเฮาที่มันเคยสกปรกเคยซกมกมันก็จะหายซกมกกับงานนี่แหละครับเพราะว่า เฮาเก็บของที่มีความสะอาดไว้เฮาก็ต้องดูแลความสะอาดมันนำเนาะ นะครับโอเคสิ่งอันนี้สำหรับ L Special เนาะก็จะ จากการสัมผัสและการมองเห็นนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะ การเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับความสวยงามความดูทันสมัย และก็เรื่องของ เรื่องของความสะดวกสบายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ฮะพูดเลย
มีรุ่นไหนบ้างคะ
อ๋อสำหรับ L Special จะมีขนาด สามสิบสอง แรงม้าก็คือ L สามสองหนึ่งแปด SP L สี่ศูนย์ หนึ่งแปด SP แล้วก็ตัวที่กำลัง ตัวที่กำลังพูดอยู่นี่ครับก็คือจะเป็นตัว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับจะมีทั้งหมดสามรุ่นเนาะมีสามรุ่นที่ปรับปรุงมาใหม่แล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อต้นเดือนที่แล้ว นะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือจุดมือจับนะครับอยู่ฝั่งนี้เนาะทายเห็นบ่ เห็นอยู่เนาะอ่าจากจากจากรุ่นเดิมจะบ่มีนะครับถามว่าประโยชน์ของมันคือหยังข้างนี้คือข้างซ้ายเฮาขึ้นรถเฮาต้องจับตัวนี้ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างขวากรณีเฮาไปอยู่ในทำงานอยู่ในพื้นที่ที่มัน มีความเอียงเยอะๆนะครับหรือว่าโค้งเค้งเฮาจะซอยในการพยุงตัวเฮานะครับอย่างเช่นว่ามือนึงเฮาคุ้มพวงมาลัยมือนึงเฮาจะไปจับไว้เพื่อบ่ให้โตเฮานี่โยกนะครับก็จะสร้างความมั่นคงในการ อ่าอยู่กับรถของเฮานะครับ เนาะบางที่บางคนก็จะมาจับบางโคนจับบางโคนก็เห็นรุ่นน้ำเดิมก็จะจับบางโคนจนสีถลอกหมดนะครับเนาะจนสีถลอกจนไปเห็นอันนี้ก็ ไปหามาใส่ก็โอเคนะครับ นี่ติดตั้งเพิ่มขึ้นกระจกกับบานใหญ่นะครับกระจกบานใหญ่กรณีเนี่ยเบื้องหน้าตัวเองนะ หนึ่งเนาะมาเช็คเบื้องหน้าตัวเองฝุ่นเปื้อนบ่นะครับหรือว่าเช็ครถที่ตามมาด้านหลังก็จะชัดเจน นะครับประมาณนี้ อ่าเรื่องความปลอดภัยนะครับอ่าเบื้องเรื่องเรื่องเรื่องของเข็มขัดนิรภัยเนาะ สำหรับรุ่นแท็กเตอร์แท็กเตอร์ตอนนี้นะครับทุกรุ่นของคูโบต้าจะมีเข็มขัดนิรภัย นะครับ <coughs> เนี่ยนะครับสายเข็มขัดนิรภัย
ไม่รุด
เอ่อตอนนี้นะครับนี่คือเข็มขัดนิรภัยเขาสามารถเสียบได้เลย นะครับโอ้มันคือ
มันบ่หุ่ม
มันคือไปบ่หอดตัวล็อก คาดการณ์ตัวเองผิดอยู่นะ
ผู้จัดการต้อมผู้ใหญ่โหดนะเข้มขัด
อ้าวล็อกล็อกแล้วล็อกแล้วนะครับ อ่า อ่าเขาสามารถเร่งรัดที่หลังก็ได้นะครับนี่เขาดึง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 แล้วก็เลื่อนเลื่อนตัวนี้มาเร่งรัด นะครับก็คือกรณีเขาอ่าไปเกิด ทำงานไปได้ดีนะครับเพราะว่าความ สิ่งที่บ่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเช่นรถเฮาเสียหลักนะครับ อ่าไปเจอทางที่เป็นทางต่างระดับแล้วเกิดการพลิกนะครับแล้วแทรกเตอร์มันล่มแทรกเตอร์มันขว่ำนะครับ แทรกเตอร์มันขว่ำเฮาก็ยังสามารถอยู่ในตัวรถได้นะครับอยู่ในตัวรถบ่บ่กระเด็นหรือว่าบ่หลุดออกไปให้แทรกเตอร์ทับนะครับอันนี้คนคนขับก็จะปลอดภัย เนาะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยต่อมานะครับจะเป็นโครงหลังคานิรภัยนะครับเป็นโครงหลังคานิรภัยค่อนข้างแข็งแรงถ้ากรณีล่มนะครับโครงหลังคาก็จะบ่คดบ่งอนะครับจะยังค้ำแล้วก็เฮ็ดให้มีพื้นที่ที่คนขับนี่ครับสามารถจะจะปีนออกนะครับจะปีนออกจากตัวรถจากด้านนอกตัวรถไปได้นะครับโครงหลังคาเนี่ยเอิ้นโครงหลังคานิรภัยค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะ นะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ นะครับเกี่ยวกับระบบสตาร์ทก็คืออยู่ในจุดของแทรกเตอร์เนี่ยเขาจะมีระบบ safety นะครับอยู่ทั้งหมดสองตำแหน่งก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือตำแหน่งคลัตช์ เนาะ ตำแหน่งคลัตช์นะครับถ้าเฮาบ่เหยียบคลัตช์นะครับถ้าเฮาบ่เหยียบคลัตช์ลงจนสุดจังซี่ นะครับจะสตาร์ทบ่ติดเนาะเฮาต้องทำการเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด เนาะเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด นะสตาร์ทติด แล้วก็ตำแหน่งที่สองก็คือของขั้นเกียร์ พี ที โอ อยู่ด้านขวามือ อืมนี่ครับอยู่ด้านขวามือนะครับถ้ามันบ่อยู่ในตำแหน่งว่างหรือว่า ถ้ามันไปเข้าเกียร์ เกียร์ใดเกียร์หนึ่งไว้คือเกียร์ พี ที โอ เขาจะมีอยู่สองเกียร์เนาะมีเกียร์ความเร็วสูงแล้วก็มีเกียร์มาตรฐานก็คือห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับถ้าอยู่ตำแหน่งอย่างเสียเนี่ยก็จะสตาร์ทสตาร์ทบ่ติดนะครับต้องเลื่อนเกียร์มาอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับอันนี้ก็เลยมั่นใจเลยว่ากรณีจะเกิดอุบัติเหตุจากการ สตาร์ทเครื่องโดยที่บ่ได้ตั้งใจเนี่ยจะจะบ่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าป้องกันถึงสองกรณีเกียร์บ่ว่างเฮาก็ บางรถบางรุ่นหรือว่าบางยี่ห้อหรือว่ารุ่นเก่าๆที่เป็นโบราณนะครับเฮาก็อาจจะสตาร์ทติดตึมพอติดแล้วรถพอมันติดแล้วมันก็จะวิ่งเลยบ่ล่ะวิ่งเฮาก็อาจตกใจแล้วก็ควบคุมรถบ่ได้ เกิดเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าตอนนี้คือหายห่วงว่าสตาร์ทบ่ติดนะครับ นะครับ อ่าเบิ่งคันล้อหน้า นะครับตัวคันล้อหน้าจะเป็นเหล็กล้อนะครับขนาดหนานะครับหนา แล้วก็ระบบดุมจะเป็นระบบอ่าเขาเรียกระบบปิดนะครับเป็น ต่อกำลังโดยระบบฟันเฟืองเฉียงนะครับ ก็มีน้ำมันหล่อเลี้ยงภายในเพราะฉะนั้นการสึกหรอจะหน่อยอายุการใช้งานจะนานนะครับจะทน แล้วก็เรื่องของการบังคับเลี้ยวก็จะเป็นไฮดรอลิกก็จะมีการ์ดกัน นะครับการนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ การ์ดนี่กันไม่ตำกันหยังตำกระบอกไฮดรอลิกก็จะบ่ค่อยเสียหายนะครับเพราะเวลาเข้าไปใส่งานจะสมบูรณ์สมบันขนาดใดเฮากะ มั่นใจได้เลยว่าจะแข็งแรงเนาะนะครับเนาะจะทนทาน ประมาณนี้ <coughs> เนาะ อ่าเบิ่งจากตรงนี้ครับเบิ่งจากตรงนี้เบิ่งจากสติกเกอร์ตัวนั้นมันเล็กอ่ามาเบิ่งจากโลโก้ตัวนี้เนาะ จากโลโก้ตัวนี้นะครับอ่าที่นี่มาเบิ่งตรงนี้บ้าง อ่ามาเบิ่งตัวนี้ครับ อ่าเห็นบ่ นี่คือรายการของตัวผลิตภัณฑ์ที่ใส่น้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับเดี๋ยวให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำมัน บี ยี่สิบ กับทางบ้านจักหน่อยนะครับกับลูกค้าจักหน่อยก็คือ ต้นมัน บี ยี่สิบ นี่ครับเป็นน้ำมันที่มีส่วนผสมของไบโอดีเซลนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวน้ำมันดีเซล นะครับถ้าเป็นน้ำมันดีเซลปกติก็จะมีประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้คือมีสูงขึ้นมากคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้แทรกเตอร์คูโบต้ารถเกี่ยวคูโบต้านะครับรถดำนา นะครับแล้วก็รวมไปถึงเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับก็จะ จะได้ไปทดลองแล้วก็รองรับนะครับ ทำการรับรองผลการใช้งานของน้ำมัน บี ยี่สิบ แล้วว่าสินค้าของคูโบต้านี่สามารถใช้งานได้นะครับ สามารถใช้งานได้ ถ้าเป็นแทรกเตอร์ถ้าเป็นแทรกเตอร์ก็นับตั้งแต่เดือนสิงหานี่เป็นต้นไปนี่คือใส่ได้ทั้งหมดนะครับถ้าถามว่าเป็นรุ่นเก่าๆจะใส่ได้บ่ก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าจะใส่ให้ได้ดีอีหลีก็บ่แม่นว่าไปใส่เลยทันทีก็ควรจะทำการเปลี่ยนถ่ายไส้กรอง เชื้อเพลิงก่อนแล้วก็ทำการเปลี่ยนปั๊มนะครับเป็น direct pump หรือว่า เอ ซี ปั๊มนะครับจะ ตัว เอ ซี ปั๊มของรุ่นใหม่นี่จะเฮ็ดมาให้รองรับการทำงานเกี่ยวกับมัน บี ยี่สิบ ได้ดีกว่า เนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ก็ก็ใส่ได้นะครับอย่างเช่นรถเกี่ยวสินะครับรถเกี่ยวก็ตั้งแต่ ดี ซี เจ็ดสิบ จนถึงรุ่นปัจจุบันเป็นต้นมาว่าจะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี เจ็ดสิบ ปัด ดี ซี เก้าสิบห้า นะครับ ดี ซี อ่า เก้าสิบสาม ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ตัวนี้คือรุ่นที่ใหญ่ที่สุดตัวนี้ก็รองรับทุกรุ่นนะครับรองรับทุกรุ่น เนาะ <coughs> ที่นี่ สำหรับเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับที่บ่ลับอยากจะบอกก็คือถ้าลูกค้าผู้ใดนะครับลูกค้าท่านใดใส่น้ำมัน บี ยี่สิบ เนาะแนะนำให้ทำการเปลี่ยนไส้กรองเชื้อเพลิงนะครับเร็วกว่าระยะเวลาจากรุ่นปกติ นะครับเท่าโตนะครับก็คือ โดยปกติแล้วกรองเชื้อเพลิงของเฮากับสินค้าทุกรุ่นจะเปลี่ยนประมาณทุกๆสี่ร้อยชั่วโมงนะครับประมาณการทุกๆสี่ร้อยชั่วโมงเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปเบิ่งข้อมูลจำพองแต่รุ่นอีกที่นึงถ้าเฮาหันมาใส่น้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับเฮาก็จะเปลี่ยนทุกๆสองร้อยชั่วโมงนะครับเพราะว่าอ่ามันมีส่วนผสมของไบโอดีเซลที่มาจากอ่าจากพืชหรือว่าจากสัตว์จังซี่นะครับเฮาก็จะ มันจะมีฝุ่นมีตะกอนมากค่อนข้างจะเยอะกว่าจักหน่อยนะครับเฮาก็ทำการเปลี่ยนไส้กรองตัวนั้นให้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพแรงมากของรถนะครับก็จะจะสามารถใช้งานได้อย่างมีสมรรถนะได้อย่างเต็มที่ นะครับเนาะโอเคเนาะสำหรับ บี ยี่สิบ นะครับ สำหรับการรับประกันแทรกเตอร์นะครับ อ้าวมาเบิ่งมาเบิ่งทั้งพี่ครับอ่าลุกขึ้นมาจักหน่อย สำหรับการรับประกันแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับรุ่น L Special ของเฮาเนี่ยนะครับการรับประกันสูงสุดอยู่ที่ นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงหรือว่า สิบห้า เดือน สิบห้า เดือนแล้วแต่อย่างใดจะมาถึงก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นว่ารับประกันอย่างเนี้ยก็คือให้สอดคล้องตามเงื่อนไขการรับประกันที่ระบุไว้ในคู่มือการรับประกันตัวนี้คือจะแจกให้ลูกค้าทุกคนนะครับแจกไปกับแทรกเตอร์ไปกับรถเกี่ยวไปกับ สินค้าทุกอย่างเป็นสินค้าใหม่นะครับว่าการรับประกันเขาจะ มีเงื่อนไขการรับประกันนี้อย่างแน่นะครับถ้าบกพร่องจากการผลิตบกพร่องจาก <coughs> ชิ้นส่วนบ่แข็งแรงนะครับพวกนี้เขาก็ยินดีจะ รับผิดชอบให้โดยที่บ่มีค่าใช้จ่ายอย่างทั้งสิ้น สำหรับการนำเสนอ L Special SP นะครับเมื่อนี้เนาะ ก็อธิบายไปก็คงจะเข้าใจนะครับแล้วก็เรื่องของการ ออกแบบนะครับเพื่อความสวยงามออกแบบเพื่อความสะดวกนะครับแล้วก็รองรับตัวสำคัญก็คือรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้เพราะว่า ราคาน้ำมันดีเซลทั่วไปนะครับกับน้ำมัน บี ยี่สิบ บี ยี่สิบ จะถูกกว่านะครับประมาณสามบาทต่อลิตรเนาะเพราะฉะนั้นก็จะซอยกรณีหนางานนะครับเขาจะได้ประหยัดตังค์นะครับ จะได้ประหยัดตังค์แล้วก็มีตังค์เก็บเยอะๆนะครับเนาะจะซอยลดค่าใช้จ่าย <coughs> ไปตามตัวนั้นนะครับส่วนในเรื่องของการรับประกันแล้วก็เรื่องของการันตีคุณภาพนะครับก็รับประกันยาวไปถึงสิบห้าเดือนนะครับหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง สำหรับนะครับการนำเสนอมือนี้กับผมธนดลวรรณพัฒน์นะครับตัวแทนของราชาแทรกเตอร์นะครับก็ขอจบการนำเสนอหรือการได้สดได้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ